หลายคนบอกว่าอีสานไม่ค่อยมีอะไรให้เที่ยว ผมไม่เชื่อครับ เพราะสิ่งที่ผมได้เห็นและได้สัมผัสนั้นน่ะ มันค้านความรู้สึก ความน่ารัก ความประหลาดใจกับเรื่องราวเฉพาะตัวต่างๆของดินแดนลุ่มน้ำโขง มันเปลี่ยนมุมมองของผมกับอีสานไปเลยครับ โดยเฉพาะที่นี่หนองคาย เมืองริมโขงครับ
ถึงแม้จะมาอีกครั้งก็เหมือนกดปุ่มสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เอาความเข้าใจเดิมเอาที่เดิมๆเนี่ยทิ้งไปก่อนเลยเหมือนเราเรามาพร้อมข้อมูลใหม่ๆว่าเอ๊ะถ้ามาคราวนี้เนี่ยและไม่ซ้ำเดิมเนี่ยเราจะไปไหนกันบ้างนะครับที่แรกที่ผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆอยากจะไปซึ่งมาคราวที่แล้วไม่มีก็คืออควาเรียมหนองคายมีอควาเรียมด้วยเหรอมันไม่ใช่ในกรุงเทพแถวแบบสยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ฮะที่นี่มีอควาเรียม กับเขาเช่นเดียวกันไปถึงตอนแรกก็เจอน้องโอปอน้องเขาก็เป็นเหมือนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายที่เขาเขาเรียนทางด้านนี้มาแล้วเขาก็จบแล้วเขาก็มาทำงานในส่วนตรงนี้แล้วก็พาเราเที่ยวชมก็แน่นอนในส่วนแรกๆก็จะเป็นปลา สายพันธุ์ต่างๆที่น้องเขาพาผมไปดูนะครับเนี่ยนะเรียกว่าปักเป้าทำไมมันจิ๋วขนาดนี้ครับ
มันตัวเล็กนะครับปลาปักเป้าจุดดำกับปลาปักเป้าซีรอนนะครับ
เออ เขามีลักษณะผ่องๆอ้วนๆคล้ายๆกันแต่จิ๋วหน่อย
ครับผม อ้วนอยู่แล้วครับ ส่วนทางนู้นจะเป็นปลาโฉมงามหรือปลาผมงามนะครับ
ผมงามปลาที่ไหนจะมีผมโอปอมาอำผมเล่นหรือเปล่าเออจริงอ่ะผมยาวด้วยแสดงว่าชอบดนตรีล็อกแน่นอน
อ่าไม่เชื่อลองดูได้ครับ น่าจะใช่อย่างนั้น
ฟังบอดี้สแลมก่อนนอนทุกวันตรงครีบเนี่ยแทนที่จะเป็นใบๆธรรมดาเนี่ยเขาจะเป็นสายมาเลยเหมือนผมจริงๆนะผู้ชมเหมือนได้อะเหมือนได้ใครไปร้อยได้ตรงครีบไม่รู้อะประมาณนั้นเลยสวยดีครับใช่ที่เนี่ยคืออควาเรียมนี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่ลืมลืมตกไปคำนึงอ่ะนี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จืด คือปลาน้ำจืดนั่นเองมันคงไม่มีฉลามแน่เลยมันคงไม่มีปลากระเบนคือปลาน้ำเค็มต่างๆที่เราคิดว่าน่าจะเจอนะนะครับก็เลยอ๋อเออเออเออใช่ใช่ มันจะไปมีได้ไงแถวนี้นี่มันนี่มันลุ่มแม่น้ำโขงถ้ามันจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมันก็ต้องเป็นปลาน้ำจืดสิถูกแล้วตอนแรกผิดหวัง จริงๆเลยผิดหวังเพราะอยากอยากเจอปลาฉลามปลากระเบนอ่ะแต่ว่าแอบคิดไปว่าเออมันจะมีสักกี่ครั้งอ่ะที่เราจะจะได้ดูปลาน้ำจืด เยอะๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลาน้ำจืดมันมีอะไรเพราะเรากินหมดเลยอ่ะเออพอนั่งนึกมันไม่เคยมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดปลาน้ำจืดแล้วเนี่ยงั้นที่นี่ก็น่าจะค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยแหละ เคลมได้นะว่าน่าจะใหญ่สุดในแบบ อาเซียนอ่ะมันจะมีที่ไหนอ่ะเหมาะ เหมาะไปกว่าการที่จะมีพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดที่หนองคายเออถูกแล้วเออที่หนองคายใครจะไปนึกเนาะว่ามีอควาเรียมแล้วเขามีมานานยังคะ
ครับ มาประมาณตั้งได้ประมาณสองถึงสามปีแล้วครับ
อ๋อเหรอครับออกก็ใหม่จริงอะไรจริง
ก็เพิ่งเป็นน้องใหม่ครับส่วนมากจะเป็นเพื่อนบ้านเรามากกว่าที่จะมาเที่ยวนะครับ
อ๋อเออมามาจากฝั่งลาวข้ามมาจากเวียงจันทร์ก็มาเที่ยวอควาเรียมที่นี่ได้
ครับผม ครับ
เออก็จริงนะแต่คนไทยเราก็ไม่ค่อยรู้กันนะหรือเปล่า
ไม่ค่อยรู้ครับหรือก็
เออ
แบบมันเพิ่งเปิดใหม่ด้วยเพิ่งเป็นน้องๆใหม่เรายังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ใช่ อ่า พอน้องโอปอพาผมเดินลึกเข้ามาสักพักในที่สุดก็เจอครับความคาดหวังอย่างน้อยสักหนึ่งอย่างที่ผมคาดหวังมันก็มีจริงๆก็คืออุโมงค์ใต้น้ำเฮ้ยมันเท่มากแล้วแล้วนะสีฟ้าฟ้ามีแสงลำไรลำไรแล้วเห็นปลาแหวกว่ายไปมาไปมาข้ามหัวเราไปมา อย่างนั้นเลยใครที่เคยได้มาที่หนองคายเนี่ยริมโขงเขาจะมีพระธาตุโผล่มาเวลาน้ำลดพระธาตุก็จะโผล่น้ำขึ้นพระธาตุก็จะจมอย่างเงี้ยคนคิดคนดีไซน์มันเข้าท่าอุตส่าห์บวกเรื่องของจุดท่องเที่ยวท้องถิ่นเนี่ยมามารวมกันเพื่อให้เกิดเป็นไอคอนของหนองคายโอ้โหแจ๋วผมว่าผมค่อนข้างชื่นชมคือยิ่งเดินลึกเข้ามายิ่งรู้จักน้องโอปอยิ่งอธิบายความเป็นไปเป็นมาและได้ดูพันธุ์ปลาต่างๆที่เป็นปลาน้ำจืดที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเนี่ยโอ้ความประทับใจของผมมันมันมัน drop ก่อนนะแล้วมันพุ่งพรวดขึ้นมาจนแบบแทบจะแบบ กลับไปโพสต์ Facebook เลยอ่ะเฮ้ยที่นี่มันเจ๋งมากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอยากให้มาประทับใจประทับใจแล้วผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆพันปลาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะได้เจอก็ได้เจอที่นี่แหละครับด้วยความที่เมืองหนองคายเนี่ยตั้งอยู่ริมโขงนะครับแน่นอนการ เดินเลียบโขงเนี่ยก็ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ อภิรมย์ทีเดียวมีข้อมูลอันนึงบอกว่าเออมันมีร้านร้านหนังสือ เล็กๆน่ารักน่ารักอยู่จุดหนึ่งอยู่ประมาณ ในรีสอร์ทของมัดหมี่อ่ะเดินมาทางนั้นน่ะโอเคลองดูลองดูมีเวลามีเวลาก็นี่ไงมัดหมี่เจอแล้วแต่ว่าแล้วไหนละร้านนี่มันเกสต์เฮาส์นี่มันรีสอร์ทนี่ก็ก็เดินเข้าไปก็จึงจึงได้พบว่า อ๋อเออมันเหมือนหมู่บ้านเล็กๆกันนะหมู่บ้านแบบหมู่บ้านบ้านไม้ที่ไม่ได้มีรั้วมีอะไรนะนะครับคือเดิมเนี่ยผมเดาเลยว่ามันน่าจะเป็นเหมือนบ้านพักของข้าราชการก็เขาจะเป็นหลังๆบ้านไม้สองชั้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับอดีตเนี่ยเป็นอย่างนั้นซึ่งก็จริง
ใช่
ใช่ไหมผมเดาถูกป่ะ
จริงๆแล้วใช่ถูกเดาถูกเป๊ะเลยเพราะว่าเมื่อตอนสมัยก่อนนี้อ่า
เออ
คุณตาที่แกเป็นเจ้าของที่เนี่ย
ครับ
ที่ดิน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อใช่แล้วแหละเนี่ยมันเป็นบ้านพักข้าราชการเออเจ้าของที่เขาก็ซื้อต่อมาทำนู่นทำนี่นั่นส่วนหนึ่งแบ่งเป็นเกสต์เฮาส์ของมัดหมี่และส่วนหนึ่งก็ปล่อยเช่ารายปีส่วนหนึ่งก็ ทำโรงทำร้านต่างๆนานาซึ่งที่นี่มันมันสะท้อนความเป็นแบบชุมชนแบบฮิปปี้ฮิปปี้อ่ะคือหลังนั้นมีฝรั่งอยู่หลังนั้นเปิดสอนโยคะหลังนั้นเปิดสอนพลังจากข้างในแบบ New Age นะฮะหลังนี้เป็นร้านหนังสืออย่างที่เรามาเจอกันนะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละแต่ละเจ้าก็คือประมาณแบบฉันเช่าบ้านฉันมีฉันมีวิชาความรู้ฉันเปิดชั้นล่างเป็นแบบ เปิดสอนอะไรบางอย่างแล้วฉันก็มีรายได้ข้างบนฉันก็เป็นที่พักนอนด้วยและส่วนใหญ่ก็เช่ามันเป็นปีๆนะครับแล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนพอเข้ามามันเหมือนเข้ามาในในยูโทเปียอะไรบางอย่างแล้วมันแบบ ตัดขาดจากข้างนอกเลยอ่ะมันมันเหมือนไม่มีสัญชาติอยู่เนปาลทิเบตอะไรมันมันจะประมาณนี้ในความเป็นย่านย่านบุปผาชน มันจะทรงๆเนี้ยความเป็นอยู่บรรยากาศความอบอ้อมอารีเนี่ยมันจะประมาณนี้อีกเหมือนกันมาร้านหนังสืออ่ะจริงๆแล้วหนังสือเป็นเรื่องรองเลยนะฮะมาเหมือนมาได้พูดคุยกับพี่เขาไม่รู้จักกันมาก่อนแต่คุยกันเหมือนคนรู้จักกันมานานและอีกอย่างมันมันมันค่อนข้างประหลาดใจแปลกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่ที่มันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยของหนองคายอ่ะมัน จะบอกว่าซ่อนไหมเขาไม่ได้ปิดนะ แต่ว่ามันมันมันซ่อนตัวมันเองอยู่มันเหมือนเลือกคนมาเองอ่ะคัดคนที่ชอบแนวนี้คนที่มีรสนิยมประมาณนี้เขาก็จะมาเองอะไรเงี้ยครับก็ก็เหมือนตามลายแทงซึ่งรู้สึกดีที่ที่ได้ได้เจอแล้วเรารู้สึกว่าเออนี่สิภารกิจเที่ยวเมืองน่ารักมันต้อง มันต้องค้นพบค้นเจออะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่คิดว่ามันจะเจอมาก่อนก็อันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่เอามาฝากท่านผู้ชม แล้วก็สุดท้ายของวันเนี่ยเราย้อนเดินริมโขงกลับมามาที่ตลาดท่าเสด็จตลาดท่าเสด็จสำหรับหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยก็เป็นตลาดขายของอินโดจีนทั่วไปมีร้านหนึ่งที่ผมไม่เคยแวะและผมผ่านตลอดเพราะว่าด้วยทรงเนี่ยมันมันเดินเลยทุกครั้งพอเดินเข้าไปแวบแรกเนี่ยอุ้ยนี่มันศูนย์โอท็อปหรือเปล่าแต่เปล่าครับพอพอเราเดินลึกๆเดินเข้าไปได้พูดคุยกับคุณพี่เจ้าของร้านเจอน้อง ลูกสาวที่กำลังขมักเขม้นในการเลือกโปสการ์ดโปสเตอร์ที่กำลังทำหนังสั้นกับเพื่อนๆคุณแม่เขารับผมอย่างดีเลยเนี่ยพาไปดูส่วนหนึ่งที่จำลองเหมือนร้านในอดีตโบราณโบราณหน่อยโต๊ะไม้ทีวีรุ่นเก่า มีอะไรต่างๆนานาที่มัน ย้อนรำลึกถึงอดีตซึ่งซึ่งต้องบอกว่าจัดได้ดีครับแล้วมันไม่ใช่เป็นอะไรที่เราแบบเดินเข้าไปแล้วไม่กล้าไปแตะไปโดนเดี๋ยวจะพังอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ฮะคือไปนั่งไปชิลไปไปสั่งกาแฟมาดื่มพูดคุยถ่ายรูปกันสนุกสนานได้เลยโดยอาคารอาคารเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็น เป็นด่าน ด่านตรวจคนเข้าเมืองเก่าอะฮะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย ก็คือท่าเรือเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีสะพานมิตรภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยการคมนาคมขนถ่ายสินค้าเนี่ยระหว่างไทยกับลาวเนี่ยก็จะขึ้นท่าที่ท่านี้เป็นหลักเมื่อก่อนเรียกว่าท่าด่านวันหนึ่ง ในหลวงเราเสด็จมามาทำพระราชกรณียกิจอะไรบางอย่าง จึงได้เปลี่ยนชื่อจากท่าด่าน เป็นท่าเสด็จ เพราะในหลวงเสด็จมานั่นเองมันก็เรื่องราวก็ง่ายๆแค่นั้นเอง ถ้าไม่เดินเข้ามาเนี่ยผมผิดหวังแน่ๆเลย คือจะจะแบบจะไม่ไม่ไม่เห็นอีกภาพหนึ่งของของของหนองคายของของถนน เลียบนทีริมโขงเนี่ยแน่ๆเลย ตรงด้านนั้นเนี่ย ข้างๆก็ทำเป็นนิทรรศการอีกเหมือนกันเป็นนิทรรศการ ไปรษณีย์ไทยก็จะมีแบบตู้ไปรษณีย์โบราณ มีการตกแต่งต่างๆนานา มีสแตมป์ตรายางโบราณ เราสามารถซื้อโปสการ์ดแล้วเราก็จะเขียน ข้อความอะไรบางอย่างเราก็จะมี ตู้ไปรษณีย์ปัจจุบันสำหรับคนที่เขียนโปสการ์ดแล้วก็อยากจะส่งกิมมิคเขาก็คือว่าเนี่ยส่งโปสการ์ดมาจากสุดเขตแดนสยามตรงหนองคายนี้ แล้วบรรยากาศมันดีอ่ะณแสงสุดท้ายของวัน มุมนี้ของเมืองนี้ได้อารมณ์ต้องต้องจุดนี้จริงๆตะวันทอแสงกำลังจะลับฟ้าโอ้มันมันแล้วแม่น้ำโขงกำลังไหลเอื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันมันได้อารมณ์นะครับก็ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจ และสำหรับ คนที่ยังคิดว่า อีสานเที่ยวยากอีสานไม่ค่อยมีอะไรให้เที่ยวเนี่ยหลังจากดูคลิปนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมองไม่มากก็น้อย ผมอยากยกให้ หนองคายเป็นปฐมบทของการเที่ยวอีสาน เปิดใจสักนิดนึงอยากค้นพบค้นเจอในแดนดินถิ่นอีสานเนี่ยผมอยากให้ลองที่แรกเที่ยวไม่ยาก ที่นี่ครับหนองคาย
พบกับเมืองน่ารักน่ารักในมุมมองของเหล่าผู้ร่วมภารกิจทั้ง หก มนต์เสน่ห์และความประทับใจใหม่ๆ ทุกทิศทั่วไทยกับ ร้อยแปดพันเก้า ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก ติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage หนึ่งศูนย์แปดพันเก้า ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย